สวัสดีครับวันนี้จะมาถ่ายรถอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์
นี่หาคนชอบ
วันนี้ผมจะมาถ่ายรถอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์ครับ
ห่างเที่ย มันก็ติดอันนี้
เขาไปเห็นเนี่ย
วันนี้ผมมีรถคันใหม่จะมารีวิวครับ มีรถคันใหม่จะมารีวิวครับ คือรถคันนี้ครับ ภายในของมันจะเป็นแบบนี้ครับ ภายในของมันจะเป็นแบบนี้ครับภายในของมันจะเป็นแบบนี้ครับมีที่นั่งด้วยสำหรับคนที่ไม่อยากยืน แล้วก็มีที่จับด้วยอย่างนี้ แล้วก็มีไฟแจ้งเตือนด้วย เห็นไหมครับท่านผู้ชม แล้วก็ มีอีกด้วย แง่เป็นไงท่านผู้ชม ท่านผู้ชมคนจะอึ้งมากเลยครับ วันนี้ผมขอ นำเสนอแค่นี้ก่อนนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวแบบตั้งกันนะครับ ตั้งได้ครับอันเครื่องนี้ ตั้งได้มากเลยครับ ผมขอ ปรับกันนะครับ สามารถเต้นได้แล้วก็ปั๊มได้ วันนี้ผมจะมาถ่ายวิดีโอรถอู่ซุปเปอร์โสดกันครับ มันเป็นรถที่โคตรจะงามมากเลยครับ มันโคตรจะยาวใหญ่มากแล้วก็เหยียดยาวมากเลยครับ มันเป็นรถที่ อู่ซุปเปอร์โสดยนต์ต้องการเลยครับ ของจริงแท้ๆเลยครับ ผมว่าครับ มันไม่อยู่อ่ะ ผมไม่รู้ว่ามันจะอยู่ไหม รถที่คุณสั่งแล้วมันจะอยู่ไหม ผมจะพาไปดูรถอีกคันหนึ่งว่ามันสามารถยกได้ไหม รถคันนี้ เปิดได้แล้วครับ มันน่ะ มีที่อะไรเลย ยกไม่มี ที่นี่วะ ชอบว่า ไม่เอาละทำนี้ ผมว่านะ อันนี้ไม่ต้องเปิดยังไงแน่ๆอันนี้นะ เปิดได้อยู่ แต่มันก็เป็นรถที่อู่ซัพพอร์ตยนต์ต้องการครับเพราะได้กดสั่งแล้วมันก็มีอยู่ ถึงแม้ว่า มันสามารถได้ยาวเหยียดขนาดไหน มันก็สามารถทำอะไรได้อีก มันก็สามารถทำอะไรได้อีก มากมายเลยครับ ถ้าคุณมาที่อู่ซัพพอร์ตยนต์คุณจะเห็นรถคันนี้ที่เอ็นขายอยู่ แล้วคุณจำเป็นไหม ที่จะท่องหาอู่รถซัพพอร์ตยนต์ มันจำเป็นไหม จำเป็นไหมฮะ มันจำเป็นไหมฮะ เป็นไหมฮะ ผมขอเต้นให้ดูก่อนนะครับแง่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  วันนี้ผมขอรีวิวเท่านี้แหละ วันนี้ ขอจบแค่นี้แต่เราไม่ได้จบครับ เรามีรถรุ่นใหม่อีก เดี๋ยวผมพาไปดูครับ แต่มีรถรุ่นใหม่อีกครับ ผมว่ามันมีรถรุ่นใหม่อีก ก็คือรถคันนั้นกับรถคัน นู้น มันน่าจะมี คันหนึ่ง ผมว่าผมน่าจะเหินได้ ผมว่ามันจะเหินได้นะครับ วันนี้ผมขอ รีวิวไปอีกครับ มีเจ้ารถ อีกมีเจ้ารถหลายคันเลยครับ เจ้ารถคันนั้นรถคันนั้นกับรถคันนั้น หมดเลยครับ มีหมาด้วยชื่อว่าด็อกกี้กับ พ่อหนุ่ย <laughs> แค่นี้ผมขอจบเท่านี้